ธรรมสวัสดีกัลยาณมิตรทุกท่าน ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ MAHAWEE STORY PODCAST EP นี้เป็น EP ที่ 23 มีโอกาสได้อ่านหนังสือ ของท่านติช นัทฮัน ชื่อหนังสือก็คือสู่ชีวิตอันอุดม หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่รู้สึกว่าอ่านแล้วดีมาก ท่านได้เขียนถึงเรื่องราวของธรรมะในแบบฉบับของมหายาน แล้วก็ เรื่องของการเจริญสติ ซึ่งถือว่ามีหลายอย่างด้วยกันที่อ่านแล้วประทับใจ แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์กับท่านผู้ฟังก็เลย อยากจะหยิบยกเอามาเล่าสู่กันฟัง สำหรับเรื่องที่จะนำมาแชร์ในวันนี้ก็คือ 3 วิธี move on จากความทุกข์ในอดีตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า จริงๆหัวข้อนี้เป็นหัวข้อที่ตั้งขึ้นเอง แต่ว่าเนื้อความข้างในเป็นการสรุปจากใจความเนื้อหาของสิ่งที่ หลวงปู่ติณทันท่านได้พูดถึงการเจริญสติเพื่อที่จะก้าวข้ามอดีตอันเจ็บปวดหรือว่าแผลใจในอดีตของมนุษย์ เป็นที่ทราบกันดีว่าความทุกข์ของแต่ละคนแตกต่างกันออกไป บางคนก็ทุกข์เพราะความเป็นอยู่ของชีวิต บางคนก็ทุกข์เพราะคนใกล้ตัว บางคนก็ทุกข์เพราะอดีต หรือบางคนทุกข์เพราะอนาคต ทุกข์ในความสัมพันธ์ ความทุกข์ทั้งหมดทั้งมวลนั้นล้วนมีสาเหตุที่แตกต่างกันออกไป โดยเฉพาะความทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ผ่านมา ซึ่งความทุกข์ในอดีตเป็นเหมือนกับรอยแผลที่อยู่ในใจของเรา ทำให้เราไม่สามารถที่จะ move on หรือว่ามีความสุขในการใช้ชีวิตในอารมณ์ปัจจุบันได้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นสิ่งสำคัญที่เราจะต้องกลับมา หาวิธีการที่จะ move on เพื่อที่จะข้ามพ้นเรื่องของความทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีตที่ส่งผลต่อปัจจุบัน โดยหลวงปู่ติณทันนั้นท่านได้ แบ่งชนิดของพืชที่เติบโตขึ้นในจิตใจของเราออกเป็น2ชนิดด้วยกัน พืชแห่งความสุขกับพืชแห่งความทุกข์ ซึ่งพืชทั้งสองอย่างนั้นล้วนเกิดขึ้นและเติบโตในจิตใจของเรา บางครั้งก็เต็มไปด้วยพืชแห่งความสุข บางครั้งชีวิตก็เต็มไปด้วยพืชแห่งความทุกข์ ทีนี้เมื่อเกิดคำถามขึ้นว่าเมื่อพืชแห่งความทุกข์มันได้เติบโต แล้วก็หยั่งรากลงลึกในจิตใจของเราตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน เราจะแปรเปลี่ยนพืชแห่งความทุกข์นั้นได้อย่างไร ท่านได้แนะนำวิธีแปรเปลี่ยนจากพืชแห่งความทุกข์กลายเป็นพืชแห่งความสุขไว้ 3 วิธีด้วยกันดังนี้ วิธีที่ 1 หว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุข ท่านได้อธิบายว่า ให้เราเนี่ยพยายามที่จะหว่านพืชแห่งความสุขและดูแลรดน้ำให้มันงอกเงยโดยที่เราไม่ต้องสนใจหรือทำอะไรกับพืชแห่งความทุกข์นั้นเลยเราเพียงแค่ปล่อยให้พืชแห่งความทุกข์นอนนิ่งๆอยู่เงียบๆของมันไปตามธรรมชาติของมันโดยที่เราไม่ต้องสนใจมันในขณะเดียวกันงานของเราก็คือการหว่านเมล็ดกล้าแห่งความสุขให้มากที่สุดพยายามที่จะรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยบำรุงพืชแห่งสันติบำรุงพืชแห่งความปิติบำรุงพืชแห่งความสุขให้มากที่สุดยกตัวอย่างเช่นเวลาที่เรามีความทุกข์ในอดีตที่ผ่านมาเราอาจจะปรับเปลี่ยนพฤติกรรมของเรา move on ตัวเองไปสู่สภาพแวดล้อมที่เอื้อต่อการที่จะทำให้ใจเราเป็นสุขเช่นเราอาจจะไปวัดไปทำบุญปล่อยนกปล่อยปลาหรือว่าทำงานจิตอาสาช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยากเพื่อที่ว่าเราทำแล้วเราจะรู้สึกสบายใจเราทำแล้วทำให้ใจเราลืมความทุกข์ที่เกิดขึ้นในอดีตก็คือเราเอาตัวเองออกจากความทุกข์ด้วยการไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมที่เอื้อต่อการสร้างประโยชน์ที่เอื้อต่อการพัฒนาจิตของตนเองที่เอื้อต่อสิ่งที่ทำให้ใจของเรามันมีพลังซึ่งวิธีการดังกล่าวก็อาจจะไม่ต้องใช้เงินทองเช่นการทำงานจิตอาสาในรูปแบบต่างๆการใช้แรงกายช่วยเหลือผู้อื่นก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตเรารู้สึกว่าเราก็สามารถที่ทำให้ชีวิตเรารู้สึกมีค่ามากขึ้น ทำให้เราลืมอดีตที่ผ่านมา เมื่อเราพยายามที่จะไม่รดน้ำพรวนดิน หรือว่าสาดแสงไปที่พืชแห่งความทุกข์การเวลาผ่านไป พืชแห่งความสุขมันก็จะค่อยๆเติบโตไปทีละเล็กทีละน้อยกลายเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่ เมื่อนั้นพืชแห่งความทุกข์จะค่อยๆเลือนหายไปตามกาลเวลาของมันเอง นี่คือการแปลสภาพทางอ้อมของการพยายามที่จะหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขให้เกิดขึ้นการพยายามที่จะหมั่นรดน้ำพรวนดินใส่ปุ๋ยดูแลเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขให้เติบโตขึ้นไปเรื่อยๆเมล็ดพันธุ์แห่งความสุขจะกลายเป็นต้นไม้ที่ยิ่งใหญ่ ดูแลจิตใจของเราให้มีความสุข มีความเบิกบาน และสามารถที่จะก้าวข้ามสิ่งเลวร้ายซึ่งเป็นแผลในอดีตของเราไปได้วิธีการที่2ที่หลวงปู่ติณทันท่านแนะนำก็คือ การควบคุมพืชแห่งความทุกข์ด้วยสติหากเมื่อพืชแห่งความทุกข์โผล่ขึ้นมา ท่านแนะนำว่าให้เราพยายามที่จะรู้เท่าทันให้บ่อยๆทุกครั้งที่พืชแห่งความทุกข์ได้แสดงตัวตนออกมา ให้เราค่อยๆลูบไล้ด้วยสติ เมื่อพืชแห่งความทุกข์ได้สัมผัสกับสติ พืชแห่งความทุกข์ก็จะอ่อนกำลังลงโดยธรรมชาติของมันเอง โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรกับมันเลย นั่นคือความมหัศจรรย์ของสติ ที่มีพลังอำนาจในการเยียวยาจิตใจของเราเอง หากเมื่อปราศจากสติแล้วเราจะไม่สามารถที่จะรู้เท่าทันพืชแห่งความทุกข์นั้นได้เลย และพืชแห่งความทุกข์มันก็จะเติบโตกลายเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ปกคลุมใจเรา ฉะนั้นเราต้องรู้เท่าทัน ว่ามันเกิดขึ้นแล้วตอนนี้ ตอนนี้เราเศร้า ตอนนี้เราเหงา หดหู่เสียใจ ตอนนี้เป็นทุกข์ ก็ให้เรียนรู้ที่จะรู้จักมัน และยอมรับว่าสิ่งนี้มันเกิดขึ้นแล้ว ตอนนี้เราทุกข์แล้วเนาะ ตอนนี้เราเศร้าแล้วเนาะ อาจจะกำหนดในใจหรือว่าเรียกชื่อ อย่างเช่นที่อาตมาฝึกก็คือจะเป็นการเรียกชื่อ หรือว่าเรียกว่าการกำหนดอารมณ์ที่เกิดขึ้น เช่นอารมณ์ที่เกิดขึ้นในขณะนั้นเป็นอย่างไร เราก็เรียกชื่อตามความจริงที่มันเกิดขึ้นในขณะนั้น เช่นว่า ถ้าเรารู้สึกเศร้า เราก็กำหนดในใจเบาๆ เรียกชื่อมันว่าเศร้าหนอ เศร้าหนอ ถ้าเรารู้สึกหดหู่ใจ เราก็เรียกชื่อมัน ทำความรู้จักมัน ในใจเบาๆว่าหดหู่ใจหนอ หรือหดหู่หนอ หดหู่หนอ ถ้าเราทุกข์ใจ เราก็เรียกชื่อในใจเบาๆว่าทุกข์ใจหนอ ทุกข์ใจหนอ การสังเกตและการเรียกชื่อจะทำให้เราตื่น จะทำให้เรา ถูกปลุก ออกจากความทุกข์และรู้ว่าสิ่งที่เรากำลังเจอนั้นคืออะไร เหมือนกับการที่เรารู้จักใครสักคน แล้วมาเจอกันพอดี เมื่อเรามาเจอปุ๊บ เราจำได้แล้วเราเรียกชื่อเขา เขาก็จะหันหน้ามาหาเรา เหมือนกับการที่เราเห็นตัวเอง เห็นความทุกข์ในใจ เห็นความหดหู่ในใจ เราเรียกชื่อเขา เราจำได้ว่าสิ่งนี้เกิดขึ้น การจำได้ การระลึกได้ นั่นคือการที่เรามีสติเกิดขึ้นแล้ว เราถึงจำได้ แต่ตอนที่เราไม่มีสติเนี่ย มันเกิดขึ้นไปไกลมากจนเรามีความทุกข์ เราจำไม่ได้เลย ระลึกไม่ได้เลยว่าปัจจุบันมันคืออะไร เรารู้แต่ว่าเราทุกข์ไปแล้ว และเราก็ไม่รู้ว่าเราจะจัดการกับมันอย่างไรดี เพราะฉะนั้นเมื่อเกิดความทุกข์เกิดขึ้น เราก็เรียนรู้ยอมรับแล้วก็กำหนดรู้จักมัน เมื่อเราฝึกหัดปฏิบัติรู้เท่าทันเช่นนี้ไปเรื่อยๆ พืชแห่งความทุกข์ก็จะถูกอำนาจแห่งพลังของสติควบคุม และพลังแห่งสติก็จะค่อยๆเติบโต เสมือนกับการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งสติให้เกิดขึ้น แล้วก็เติบโตในเวลาเดียวกัน ส่งผลให้ความทุกข์จะถูกแปรเปลี่ยนไปเป็นสติ และช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้เราอยู่กับอารมณ์ปัจจุบันได้ดีขึ้น และไม่แช่อยู่กับอารมณ์ที่เป็นทุกข์ในอดีตอีกต่อไป วิธีที่3ที่หลวงปู่ติณทันท่านแนะนำก็คือ เดินเข้าไปหาพืชแห่งความทุกข์ วิธีสุดท้ายคือการเลือกที่จะเผชิญหน้ากับพืชแห่งความทุกข์ที่มีอยู่ ที่ทำให้เราเป็นทุกข์ที่มันเติบโตและมันอยู่กับเราตั้งแต่สมัยที่เราเป็นเด็กมันทำให้เราหวาดกลัวไม่สามารถที่จะก้าวข้ามกำแพงดังกล่าวไปได้ สิ่งนี้อาจจะเป็นแผลใจอะไรบางอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตส่งผลให้เรามีปัญหาในการดำเนินชีวิตในปัจจุบัน ท่านแนะนำว่าให้เราเดินไปเผชิญหน้ากับมัน เราต้องฝึกที่จะเผชิญกับความเศร้าความท้อแท้ความเสียใจและการโหยหาถึงอดีตที่ยากลำบากแม้ว่าเราไม่อยากจะสัมผัสมันอีกก็ตาม เราควรนั่งลง และพูดกับมันเหมือนกับว่ามันเป็นเพื่อนเก่าของเราเช่นเราอาจจะหายใจลึกๆยาวๆด้วยความผ่อนคลายและมองไปที่ความรู้สึกนั้นว่าเธอเป็นยังไงเธอสบายดีไหมเธอเหนื่อยไหม ที่อยู่กับเรามานาน วันนี้เธอคือเพื่อนที่เติบโตมาด้วยกันกับฉันเธอรู้ไหมว่าเธอทำให้ฉันมีความทุกข์มาตลอดเธอรู้สึกเหนื่อยบ้างไหมเธอควรจะพักได้แล้วให้เราคุยกับความรู้สึกของตนเอง คุยกับพืชแห่งความทุกข์นั้นๆด้วยท่าทีที่อ่อนโยน และด้วยท่าทีที่เข้าใจตัวตนของเขาแต่ก่อนที่เราจะ เชิญชวนมาคุยได้เราต้องมั่นใจว่า เราได้จุดตะเกียงแห่งสติไว้ ให้มีแสงที่แข็งแรงและก็มั่นคงดีเราจึงจะสามารถที่จะคุยหรือว่าเผชิญหน้ากับพืชแห่งความทุกข์นั้นได้เมื่อเราปฏิบัติตามวิธีการทั้ง3ประการที่กล่าวมาแล้วนี้ เราจะค่อยๆก้าวข้ามมันไปได้แต่สิ่งที่จะต้องพึงระวังอย่างหนึ่งก็คือว่าการที่ใครสักคนมีความทุกข์มากมาย มีแผลใจในอดีต จนบางครั้งไม่สามารถที่จะฝึกสติได้การเลือกใช้วิธีที่3อาจจะไม่เหมาะสมมากเท่าไหร่นัก เนื่องจากเราจะต้องค่อยๆเป็นค่อยๆไป การเลือกที่จะคุยหรือว่าเผชิญหน้ากับพืชแห่งความทุกข์ บางครั้งอาจทำให้เราทุกข์มากกว่าเดิมก็เป็นได้ ฉะนั้นจึงควรเริ่มด้วยการหล่อเลี้ยงพืชแห่งความสุขให้เติบโตเสียก่อน เมื่อเราก้าวหน้าตามวิธีที่1แล้ว เราก็จะรู้สึกว่าพลังแห่งสติของเรานั้นมันได้พอกพูนมากยิ่งขึ้น จากนั้นเราก็ค่อยๆขยับ สู่วิธีที่2ก็คือการรับรู้ การยอมรับและการเข้าใจถึงความทุกข์ที่มันมีอยู่ที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบัน เมื่อเราสามารถรู้เท่าทันพืชแห่งความทุกข์ได้ชัดเจน สติจะช่วยบรรเทาความทุกข์ให้อ่อนกำลังลงทันที จนในที่สุดเรารู้สึกแข็งแรงมากพอแล้วเราจึงควรใช้วิธีที่3คือการเชิญชวนพืชแห่งความทุกข์เข้ามาพูดคุยเผชิญหน้าเพื่อให้สติได้สัมผัสกับพืชแห่งความทุกข์นั้นได้อย่างตรงไปตรงมา จนสามารถที่จะแปลสภาพพืชแห่งความทุกข์ ไปสู่พืชแห่งความสุขได้ ท่านได้อุปมาความทุกข์เปรียบเหมือนการจับงูพิษ เราจะต้องเรียนรู้เกี่ยวกับงูว่างูชนิดนี้มีลักษณะนิสัยใจคอเป็นอย่างไร จะต้องหลบหลีกอย่างไร งูชนิดนี้พ่นพิษได้หรือไม่ มันมีวิธีการจับอย่างไง โดยที่เราจะต้องมีจิตใจที่แข็งแรงมั่นคง และมีความรู้มีทักษะที่ดีก่อน จึงจะสามารถที่จะจับงูได้อย่างปลอดภัย เมื่อกระบวนการดังกล่าวมาถึงจุดสุดท้าย เราก็พร้อมที่จะเผชิญหน้ากับงูพิษ แต่ถ้าเราไม่เคยเผชิญหน้ากับมันมาก่อนเลย วันหนึ่ง งูจะทำให้เราแปลกใจ และเราอาจจะตายเพราะถูกงูกัดก็เป็นได้ หากเราไม่ชำนาญ และก็ไม่รู้จักมันดีพอ ความเจ็บปวดหรือว่าบาดแผลที่อยู่ในใจเราก็เช่นเดียวกัน เมื่อเติบโตและเผชิญหน้ากับเรา เราก็ไม่รู้ว่าเราควรทำอย่างไรกับมันดี ยิ่งถ้าไม่เคยปฏิบัติธรรมมาก่อน หรือว่าเจริญสติมาก่อน มันจะทำให้เราเป็นทุกข์ ฉะนั้นการที่เราจะเชิญความทุกข์ขึ้นมาก็ต่อเมื่อเรามีความพร้อม โดยสรุปก็คือว่าการแปรเปลี่ยนความทุกข์ของเรา เราจะต้องไม่ต่อสู้กับมัน หรือพยายามโยนมันทิ้งไป เราเพียงใช้แสงแห่งสติมาลูบไล้ก็เพียงพอแล้ว ด้วยพลังแห่งสติ เราอาจเผชิญกับดอกไม้และก็ขยะในตัวของเราเอง เราใช้สติเพื่อที่จะปกป้องดอกไม้ และใช้สติเพื่อเปลี่ยนขยะให้เป็นปุ๋ย มาบำรุงดอกไม้ของเรา เราจะต้องฝึกที่จะไม่กลัวขยะอีกต่อไป ด้วยเหตุนี้การปฏิบัติธรรมอย่างสม่ำเสมอ จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นและมีความสำคัญ ที่จะช่วยดึงแสงแห่งสติ มาสอดส่องพืชแห่งความสุขให้เติบโตและงอกงาม จนสามารถที่จะแปรสภาพจิตใจของเราเนี่ยให้ข้ามพ้นจากความทุกข์ในอดีตได้ จนเติบโตเป็นต้นไม้ที่แข็งแรงและก็มั่นคง พร้อมที่จะเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงในอนาคตข้างหน้าต่อไปได้ และนี่คือ 3 วิธี move on จากความทุกข์ในอดีตเพื่อชีวิตที่ดีกว่า ขอบคุณที่ติดตามรับฟัง MAHAWEE STORY PODCAST พบกันใหม่ EP หน้า ธรรมสวัสดี